สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ กับโครงการบ้านปรารถนานะคะ ซึ่งที่นี่เดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยรายล้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อาทิเช่น Tesco Lotus ค่ะ CJ นะคะแล้วก็ยังมี 7-Eleven ด้วย แล้วก็นอกจากนั้นค่ะในโครงการนะคะก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลย พื้นที่ส่วนกลางนะคะก็มีทั้งสวนสาธารณะด้วยนะคะแล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นค่ะ ไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถใช้บริการได้นะคะ ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่บริเวณตัวบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านนี้ค่ะเป็นบ้านเลขที่ 599/160 นะคะ จะเป็นบ้านแฝดขนาด 1 ชั้นค่ะ มีขนาดพื้นที่ประมาณ 38 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ จอดรถได้ 1 คันค่ะ ส่วนสำหรับด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะมีการติดเหล็กดัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ได้แบบปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ เมื่อเดินเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ ก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นโซฟาขนาดใหญ่ค่ะ ชั้นวางทีวี โต๊ะรับแขกนะคะ จัดเป็นโซนห้องรับแขกและห้องนั่งเล่นค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งโซนค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดวางนะคะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ และสำหรับห้องน้ำนะคะ ก็จะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านค่ะ ให้สมาชิกภายในบ้านใช้งานได้ร่วมกัน มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีการ built-in เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ก็จะมีทั้งเคาน์เตอร์ค่ะ มีตู้เก็บของแล้วก็ซิงค์ล้างจานค่ะ เดินออกมาด้านหลังของตัวบ้านนะคะ มีการต่อเติมหลังคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำนะคะ เป็นโซนครัวไทย หรือว่าพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ พามาชมห้องนอนแรกนะคะนั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะซึ่งห้องนี้ก็มีขนาดที่กว้างขวางค่ะคุณผู้ชมสามารถจัดวางได้เลยเป็นเตียงนอนขนาด 6 ฟุตนะคะเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะอาทิเช่นตู้เสื้อผ้าค่ะโต๊ะเครื่องแป้งได้แล้วก็สำหรับความพิเศษของห้องนี้ค่ะจะมีห้องน้ำให้ในตัวด้วยมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะซึ่งมีขนาดที่ใกล้เคียงค่ะกับห้องนอนแรกเลยห้องนอนนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถจัดทำนะคะเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆภายในบ้านได้ค่ะหรือว่าอาจจะดัดแปลงนะคะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆอาทิเช่นห้องทำงานห้องพระหรือว่าห้องแต่งตัวค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านปรารถนา เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลปลวกแดง ขับตรงไป 600 เมตรแล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 850 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริงหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะทางช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะเรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะรวมถึงตอนนี้ค่ะช่องทางใหม่ล่าสุดกับ TikTok แจมอยากมีบ้านเรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมายให้คุณได้เลือกรับชมพร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะพวกเนยเนี่ยจะพาไปชมที่ไหนรอติดตามกันได้เลยนะคะวันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ